ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนสัทธมิกทุกรูปนะครับในการกล่าวธรรมกล่าววินัย เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็วันที่ เท่าไหร่โยม 22 นะ วันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 3 ก็อีกไม่กี่วันก็ถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันมาฆบูชา เป็นวันที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราประทานโอวาทปาติโมกข์ วิธีการดำเนินชีวิต ให้กับผู้ที่ประสงค์ ประโยชน์มุ่งประโยชน์ในการที่จะพัฒนาตนเอง ด้วยการละบาปอกุศลทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วก็เจริญกุศลให้ถึงพร้อม ชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว การที่เราได้มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่เป็นการ พัฒนาจิตใจของเรา แต่ในยุคปัจจุบันหรือในยุคไหนๆก็ตาม คนเราก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับอาชีพการงาน อาชีพการงานที่ ทำให้เราได้ รับประโยชน์ณปัจจุบัน คือทำให้ได้เงินได้ทองมาจับจ่ายใช้สอย ทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น ทำให้ความเป็นอยู่ไม่ลำบาก แต่ในอาชีพบางอาชีพอาจจะเป็นเหตุทำให้ตนเองเดือดร้อนได้ โดยเฉพาะบุคคลผู้ กระทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการ ทำร้ายทำลายสัตว์ หรือมีอาชีพ ที่เป็นเหตุให้บุคคลอื่น ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากการวินิจฉัยหรือการกระทำของตนเอง ที่ไม่ตรงไปตรงมาเป็นการวินิจฉัยคดีโกง วันนี้จะนำเรื่องราวของบุคคลผู้ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษา มากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ผู้พิพากษาเนี่ยก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่งนะที่ มีความเกี่ยวข้องกับการตัดสินคดีความ นะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราประทับอยู่ที่พระวิหารเวฬุวัน พระองค์ทรงปรารภเปรตผู้วินิจฉัยคดีโกง นะคือเปรตเนี่ยเมื่อก่อนแกเป็นผู้พิพากษาโยม นะตัดสินคดีความ แต่แกมีนิสัยคดโกงเวลาตัดสินคดีเนี่ยก็จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะ คำว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนคือคนที่ถูกก็ทำให้ผิดนะเพราะตนเองรับสินบน เรื่องราวมีอยู่ว่าในกาลนั้นพระเจ้าพิมพิสารเข้าจำอุโบสถเดือนละ6 วัน นะพระเจ้าพิมพิสาร คือพระราชาผู้ปกครอง เมืองราชคฤห์ในแคว้นมคธนะก็เป็นพระ อริยบุคคลเป็นพระโสดาบัน เวลาถึงวันอุโบสถ แต่ละวันแต่ละวันก็มีการเข้าจำอุโบสถ เดือนละ6 วัน เดือนละ6 วันถ้าหากว่าเป็นวันอุโบสถโดยที่ไม่นับ วัน5ค่ำนะ ก็มีวัน8ค่ำวัน14ค่ำวัน15ค่ำ ข้างขึ้นก็มีอยู่3วัน ข้างแรมก็มีอยู่3วัน เดือนหนึ่งก็เลยมี6วัน แต่ถ้าหากว่าใน ภายหลังต่อมาก็มีการนับวันอุโบสถ คือวัน5ค่ำเพิ่มไปอีก นั้นอุโบสถจึงมีเดือนละ8วัน ข้างขึ้นก็มี4วัน ข้างแรมก็มี4วัน คือ วัน5ค่ำ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำอันนี้เป็น ปกติอุโบสถ ส่วนปฏิชาคระอุโบสถก็มีการ นับ วันที่ มีความพิเศษคือวัด รักษาอุโบสถในวันรับกับวันส่ง ถ้าหากว่าอุโบสถปกติเป็นอุโบสถ8ค่ำ ผู้ที่รักษาปฏิชาคระอุโบสถ ก็จะรักษาอุโบสถตั้งแต่วัน7ค่ำ แล้วก็วัน9ค่ำส่วนวัน8ค่ำก็เป็นปกติอุโบสถธรรมดา นั้นเมื่อพระเจ้าพิมพิสารเข้าจำอุโบสถ มนุษย์เป็นอันมากก็คล้อยตามเท้าเธอ หมายความว่าพระราชามหากษัตริย์ผู้ปกครองแว่นแคว้นรักษาอุโบสถ พระสงฆ์นิกรของพระองค์ก็รักษาอุโบสถตาม พระราชาก็ตรัสถามพวกมนุษย์ผู้มายังสำนักของพระองค์ว่า พวกเธอเข้าจำอุโบสถหรือว่า ไม่เข้าจำนะเวลาที่มีข้าราชบริพารเข้ามาหาพระองค์ก็ถามวันนี้รักษาอุโบสถไหมโยมเกต โยมเกตก็จะตอบว่าโยมไม่ได้เกิดในสมัยพระเจ้าพิมพิสาร นี่ก็วันนี้วันพระรักษาอุโบสถไหม ในบรรดามนุษย์เหล่านั้นโยม ผู้พิพากษาตัดสินคดีความคนหนึ่งเป็นผู้มีวาจาส่อเสียด เป็นผู้หลอกลวงผู้รับเอาสินบน ไม่อดกลั้น เพื่อจะกล่าวว่า ข้าพระองค์ไม่ได้เข้าจำอุโบสถ แต่กราบทูลว่าข้าพระองค์เข้าจำอุโบสถพระพุทธเจ้าข้า มีผู้พิพากษาคนหนึ่งนะ ปกติเนี่ยแกไม่ได้รักษาอุโบสถเลยแต่วันนี้ถูกถาม กลัวโยม ถ้าตอบไปว่าข้าพระองค์ไม่ได้รักษาไม่ได้เข้าจำอุโบสถเนี่ย กลัวว่าตนเองเนี่ยจะถูกตำหนิ ก็เลยตอบไปว่าข้าพระองค์เข้าจำอุโบสถพระพุทธเจ้าข้า ลำดับนั้นเพื่อนของเขาจึงกล่าวกับเขาว่า นะสหายวันนี้เนี่ยท่านเข้าจำอุโบสถหรือ เพื่อนก็ไปถามเอ๊ะแต่ละวันแต่ละวันที่เป็นวันอุโบสถไม่เคยรักษาอุโบสถเลย แล้วเนี้ยกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินว่ารักษาอุโบสถก็เลยสงสัยก็เลยถามว่าเอาวันนี้ท่านรักษาอุโบสถหรือเปล่าเนี่ย รักษาอุโบสถใช่ไหม นายคนนั้นก็เลยตอบว่าสหายเอ๋ยเพราะความกลัว ผมจึงกราบทูลอย่างนั้นต่อพระพักตร์พระราชาแต่ผมไม่ได้เข้าจำอุโบสถ ที่บอกว่า ข้าพระองค์เนี่ยรักษาอุโบสถตอบไปเพราะความกลัวแต่จริงๆแล้วไม่ได้รักษาอะไรเลย ลำดับนั้นสหายจึงกล่าวกับเธอว่าถ้าเมื่อเป็นเช่นนั้นอันดับแรก เธอจงรักษาอุโบสถกึ่งวันในวันนี้ แสดงว่าตอนเช้าเนี่ยไม่ได้อธิษฐานอุโบสถ นั้นช่วงเลยเที่ยงไปเนี่ยรักษาได้ครึ่งวันนะรักษาได้นะ เธอจงสมาทานอุโบสถเถิด แสดงว่าถ้าหากว่าเรารักษาอุโบสถเต็มวันก็คือเช้าครึ่งหนึ่งกับเย็นครึ่งหนึ่ง รวมสองคาบเนี่ยเรียกว่ารักษาอุโบสถหนึ่งวัน ไม่ใช่ว่าจะต้องมาตั้งนาฬิกาแล้วก็มานั่งอยู่ ตรงหน้าโบสถ์แล้วมองไปทางทะเล นับ ดูว่าอาทิตย์มันจะขึ้นตอนไหนจะพออรุณขึ้นปั๊บก็สมาทานเลยไม่ต้องแบบนั้นนะครึ่งวันเช้ากับครึ่งวันเย็นนะช่วงไหนก็ได้นะให้สมาทาน เมื่อมีการสมาทานแล้วก็ให้รักษาอุโบสถนั้นอย่าได้ขาด เธอก็รับคำของสหายนั้นแล้วก็ไปยังเรือนไม่บริโภคเลยบ้วนปากอธิษฐานอุโบสถ เข้าจำอยู่ในเวลากลางคืน ถูกความเสียดแทงอันมีพลังลมเป็นต้น เหตุซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากท้องว่างเนี่ยแกไม่ได้ทานข้าวปกติเนี่ยคนทานข้าวอยู่บ่อยๆทุกวันทุกวัน พอไม่ได้ทานข้าวเนี่ยท้องมันก็ปั่นป่วนนะ ถึงขนาดที่ว่าทำให้แก ไม่สามารถที่จะทนความเจ็บปวดไว้ได้นะถึงแก่ความตายเลยทีเดียว ตายจากอัตภาพชาตินั้นก็ไปบังเกิดเป็นเวมานิกเปรต ในภูเขาในท้องภูเขา จริงอยู่เขาได้วิมานซึ่งมีนางฟ้า 10,000 นางเป็นบริวาร เวมานิกเปรตนิยมเป็นเทวดาชั้นจตุมหาราชิกานะ ทำไมจึงเรียกเทวดาว่าเปรตล่ะ เพราะว่าแกไม่ได้เสวยสมบัติเหมือนอย่างเทวดา นะเหมือนอย่างพญายมโยมพญายมเนี่ยพญา เวมานิกเปรตเนี่ยก็เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่ง เมื่อเกิดขึ้นเป็นพญา เวมานิกเปรตแล้วก็มีสมบัติอันเป็นทิพย์เป็นอันมากเลยทีเดียว ด้วยเหตุเพียงการรักษา อุโบสถราตรีเดียว เนี่ยรักษาอุโบสถครึ่งวันนะ อันโยมเกตเนี่ยถ้าหากว่า วันไหนเราสะดวก ที่จะรักษาอุโบสถวันนี้ละ เว้นจากกิจการงานอาหารเย็นก็พอที่จะอดได้ เช้าเนี่ย ไม่มีเวลาไม่สะดวกที่จะรักษาเอารักษาครึ่งเดียวตอนเย็น ก่อนนอนก็ได้นะ ก่อนนอนก็รักษาได้นะเอ้าทำไมรักษาได้อะบางคนนอนไม่กางมุ้งไง เกิดมียุงมาตอมเนี่ยถ้าเกิดสมาทานอุโบสถก็เว้นจากการฆ่าสัตว์ ก็ยังชื่อว่าเป็นการรักษาอุโบสถได้นะอุโบสถมีองค์8นะเว้นจากการฆ่าสัตว์เป็นต้น ฉะนั้นด้วยเหตุเพียงแค่การรักษาอุโบสถราตรีเดียวนะ นายคนนี้เนี่ยก็ทำให้ตนเนี่ยได้ไปเกิดในเทพวิมานแต่ว่าเป็นเวมานิกเปรต แต่เพราะตนเป็นผู้พิพากษาโกงและพูดวาจาส่อเสียด ตนเองจึงจิกเนื้อหลังของตนเองกิน กินเนื้อตัวเองโยม นะด้วยบาปกรรมที่แกเป็นผู้พิพากษาโกงและชอบพูดส่อเสียดฉะนั้นระวังนะใครก็ตามที่ชอบพูดส่อเสียดให้คนแตกกัน อย่างเช่นทุกวันนี้โยม สื่อต่างๆก็น่ากลัวโดยเฉพาะสื่อโซเชียล และมีการโพสต์มีการพูดมีการทำโดยประการให้คนเป็นฝักเป็นฝ่าย จากคนที่ไม่เกลียดกันก็ทำให้เกลียดกัน โดยการ ยกผลประโยชน์หรือเสนอความคิดเห็นของตนเอง พูดให้เด็กกับผู้ใหญ่แตกกันพูดให้ คนไทยแตกกันพูดให้ต่างชาติแตกกัน พูดให้ไทยกับต่างประเทศแตกกันอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเวลาที่มีการพูดวาจาส่อเสียดกรรมส่วนนี้ละโยมจะทำให้เขาเนี่ยได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนในคราวที่กรรมส่งผล ซึ่ง นายคนนี้เนี่ยพอแกไปเกิดเป็นเวมานิกเปรต ช่วงกลางคืนเสวยทิพยสมบัติช่วงกลางวันแกก็มากินเนื้อตัวเอง ซึ่งเรื่องราวนี้ท่านได้พระนารทะ ได้เห็นเหตุการณ์นั้นนะในคราวที่ลงจากเขาคิชกูฏก็เลยถามด้วยคาถาว่า ตัวท่านทัดทรงดอกไม้ใส่ชฎาสวมกำไลทองลูบไล้ด้วยจุลจันทร์ มีสีหน้าผ่องใสมีวรรณะเพียงดังวรรณะพระสุรี มีนางฟ้า10,000 นางเป็นบริษัทบริวาร บำรุงบำเรอท่าน นางฟ้าเหล่านั้นล้วนสวมกำไลทองนุ่งห่มผ้าอันขลิบด้วยทองคำ ท่านเป็นผู้มีอานุภาพมาก มีรูปเป็นที่ให้เกิดขนชูชันแก่ผู้พบเห็น แต่ท่านจิกเนื้อที่หลังของตนเองกินเป็นอาหาร ท่านได้ทำกรรมชั่วอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจหรือ ด้วยวิบากแห่งกรรมอะไรท่านจึงจิกเนื้อหลังของตนเองกินเป็นอาหาร กินข้าวนี่ ก็ได้รับความอร่อยอร่อย นะกิน ของต่างๆนะที่เป็นอาหารก็ได้รับความอร่อยอร่อยแต่การจิกเนื้อหลังของตนเองเนี่ย ไม่อร่อยเลยแล้วก็ได้รับทุกขเวทนา อ้าวแล้วทำไมต้องทำล่ะกรรมโยม กรรมส่งผล แกไม่สามารถบังคับตนเองได้นะ เวลาที่กรรมส่งผลมันจะทำให้ แขนให้มือเนี่ยล้วงควักเนื้อหลังของตนเองมากิน เนี่ยด้วยอำนาจของกรรมอย่างเราเนี่ยทำไหมเนี่ยอย่างเราเนี่ยกลับไปนิยมวันเอ๊ะ แหมวันนี้ อยากจะกินอะไรแซ่บๆเอามีดมาปาด เอามาปาดเนื้อตัวเองกินไม่มีนะเราไม่ทำหรอกเพราะอะไรกรรมไม่ได้ส่งผลให้เราเป็นแบบนั้นแต่ว่าเวมานิกเปรตเนี่ย แกก็คงไม่อยากจะทำเพราะว่ามันทุกข์ทรมาน แต่กรรมที่แกทำไว้เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้แกทำแบบนั้นหนีไม่พ้นเลยนะ ฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นผู้พิพากษาโกงใครก็ตามที่ชอบพูดจาส่อเสียดเวลาที่กรรมส่งผลเนี่ย ใครก็ไม่สามารถจะช่วยได้แม้จะรู้ตัวว่าตนเองเนี่ย ลำบากตนเองได้รับความทุกข์ไม่อยากจะทำแต่ก็ฝืนอำนาจของกรรมไม่ได้ เมื่อเปรตนั้นถูกถามก็เลยตอบว่ากระผมได้ประพฤติทุจริตด้วยการพูดส่อเสียดพูดเท็จ อำพรางและหลอกลวงเพื่อความฉิบหายแก่ตนในชีวโลก กระผมไปแล้วสู่บริษัทในชีวโลกนั้นเมื่อเวลาควรจะพูดความจริงปรากฏแล้ว ละเหตุละผลเสียประพฤติคล้อยตามอธรรม แทนที่จะพูดคำสัตย์ตรงไปตรงมาก็ไปพูดโกหกส่อเสียดให้คนแตกกัน ผู้ใดประพฤติทุจริตมีคำส่อเสียดเป็นต้น ผู้นั้นต้องจิกกินเนื้อหลังของตนต้องจิกเนื้อหลังของตนกิน เหมือนกระผมจิกเนื้อหลังของตนกินในวันนี้ฉะนั้น ข้าแต่พระนารทะ ทุกข์ที่กระผมได้รับอยู่นี้ท่านได้เห็นเองแล้ว ชนเหล่าใดเป็นคนฉลาดมีความอนุเคราะห์ ชนเหล่านั้นพึงกล่าวตักเตือนว่า ท่านอย่าพูดส่อเสียดอย่าพูดเท็จอย่าเป็นผู้มีเนื้อหลังของตนเป็นอาหารเลย อันนี้ก็เป็น ความปรารถนาดีของเปรต ตอน ตนเองอยู่บนโลกมนุษย์ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ รับ หน้าที่นะรับ ราชการโยม ทำงานราชการนะแต่ว่า ตัดสินคดีโกง ตอนอยู่ในโลกใบนี้มีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยเพราะว่ากรรมมันยังไม่ส่งผล แต่เมื่อตายไปแล้วเนี่ยพอกรรมส่งผลก็ทำให้ตนเองเดือดร้อน ฉะนั้นในยุคปัจจุบันใครก็ตามที่ทำกรรมชั่ว ที่ทำบาปกรรม ถ้าหากว่าเป็นข้าราชการก็ประพฤติทุจริตคดโกงแผ่นดิน บุคคลคนนั้นแม้ว่าจะมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยอยู่อย่างผาสุกในปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นส่วนที่ เหตุปัจจัยของกรรมยังไม่ได้โอกาสไม่ได้ช่อง แต่ถ้าหากว่าละจากโลกนี้ไป เงินทองเข้าของบรรดามีอยู่บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะมีทรัพย์สมบัติรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะ ยื้อ อกุศลกรรมไม่ให้ส่งผลได้ เวลาที่ตายไปสู่สัมปรายภพนะเกิดเป็นเปรตเหมือนอย่าง กูตะวินิชย ยิกะเปรตตนนี้ ก็จะทำให้ตนเองได้รับความเดือดร้อนทุกข์ทรมาน ใครๆก็ช่วยไม่ได้ งั้นการที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาในแต่ละวันก็ถือว่า เป็นความโชคดีของชีวิตเป็นการสร้างเหตุที่ดีงาม แม้ว่าเราจะเกิดอีกแต่การเกิดแต่ละครั้งแต่ละครั้งด้วยอำนาจของบุญกุศล ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้เราเกิดในสุคติภพ เปิดโอกาสให้เราได้เจริญกุศลได้สะดวกและมีโอกาสพ้นจากทุกข์ได้ในที่สุด ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม